มาเที่ยวพัทยาใครว่ามีแต่ทะเล ที่นี่ยังมี Colosseum Show ด้วยนะ โชว์ของที่นี่มีมานานกว่า 10 ปี ตอนนี้ renovate ใหม่หมด ลงทุนเพิ่มกว่า100 ล้านบาท เปลี่ยนจอ LED ขนาด 300 ตารางเมตร เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเพลงและการแสดงให้มีความตื่นตาตื่นใจมากขึ้น ระบบเสียงกระหึ่ม วันนี้เรานั่งกันในโซนโกลค่ะ โรงละคร slope ดีมาก มองเห็นชัดทุกที่นั่ง ในหนึ่งรอบการแสดงจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง มีการแสดง 14 ชุด การแสดงของโคลอสเซียมเด็กๆดูได้นะคะ เจเจและน้องบลูชอบเลย เราจะเอาคลิปที่ดูแล้วรู้สึกว่าอลังมาฝากเพื่อนๆทุกคน อันนี้คือการแสดงในชื่อ The Miracle Colosseum ราชินีแห่งแสงอาทิตย์ มีพาหนะเป็นนกฟีนิกซ์ เดินทางมาพร้อมกับบริวารที่เป็นตัวแทนของดวงดาวทั้ง 12 ราศี การแต่งกายคือเป็นสีทองอร่ามไปทั้งเวทีสวยงามมาก ชุดนี้คือสวัสดี จะมีเทพธิดามาเนรมิตความเบิกบาน ชุดการแสดงนี้ชื่อ Promise ค่ะ มาในธีมเกาหลีเกาใจ หญิงสาวสวยคร่ำครวญกับมวลดอกไม้และฝูงภมร ขอให้คนรักที่พรากจากกันไปได้กลับมาคู่กัน ใช้นักแสดงเยอะมากๆ อลังการสุดๆ ส่วนการแสดงนี้ชื่อ Spicy Chinese Girl นำเสนอในรูปแบบระบำชนเผ่า ซึ่งประยุกต์กับการแสดงกายกรรมเดินขายาว หญิงสาวผู้มีพลังเหนือธรรมชาติลอยขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อเป็นสื่อกลางรับพลังงานไฟฟ้า และส่งต่อลงมายังพื้นดินเพื่อทำให้โลกสว่างไสว การแสดงนี้ชื่อว่า Power ค่ะ ชุดนี้ชื่อกามอพาราเดซิยาหญิงสาวผู้มีความงามประหนึ่งอวตารแห่งพระแม่ลักษมี ได้สวดภาวนาเพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องให้ผู้ที่มาจากดินแดนอันแสนไกลจงบังเกิดแต่ความสุขสมบูรณ์ การแสดงชุดนี้ก็สวยงามมากอีกแล้ว คือการแสดงที่ชื่อว่าฟีนิกซ์ค่ะ นางพญาฟีนิกซ์ได้ทลายกรงแก้วที่กักขังตนไว้ และแผ่เปลวเพลิงเพื่อแสดงอานุภาพอันยิ่งใหญ่บนชีวิตอันเป็นนิรันดร์
But you're my flame.
และเมื่อจบการแสดงแล้วเหล่านักแสดงจะออกมาเพื่อให้ถ่ายรูปกันค่ะ ใครที่ชอบรีวิวของ BL Journey อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้นะ